สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้ซื้อองุ่นไข่ปลามา เป็นองุ่นไร้เมล็ดนะคะ มาดูวิธีการล้างองุ่น ให้ ลดสารพิษตกค้างให้สะอาด มีวิธีง่ายๆนะคะ เพื่อนๆคะ มาชมกันเลยค่ะ วิธีล้างองุ่นให้สะอาด เพื่อลดสารพิษที่ตกค้างนะคะ ก่อนนำไปรับประทานก็คือเปิดน้ำในก๊อกแล้วก็ ให้น้ำไหลผ่านอย่างเงี้ยค่ะ ให้น้ำไหลผ่านลงไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะทั่วถึงเนาะทุกพวง หลังจากนั้น ก็เอาองุ่นที่เราเปิดน้ำล้างผ่านนะคะ ลงไปแช่ใน น้ำที่เราผสมเกลือเอาไว้ค่ะ มาดูขั้นตอนการเตรียมน้ำเกลือเพื่อที่จะแช่องุ่นนะคะ แล้วก็น้ำก็ ขึ้นอยู่กับปริมาณขององุ่นว่ามากน้อยแค่ไหน น้ำที่เตรียมเอาไว้ เราก็ใส่เกลือไปค่ะ รุ่นนี้ก็จะใส่ประมาณ2ช้อนนะคะ2ช้อนพูนๆ พอเกลือละลายดีแล้วนะคะ เราก็ เอาองุ่นพวงที่เราล้างผ่านน้ำในก๊อกแล้วนะคะ เอาลงไปแช่ ในน้ำเกลือ เม็ดที่ร่วงก็ใส่ลงไป ทิ้งไว้ประมาณ30นาทีค่ะ หลังจากแช่องุ่นในน้ำเกลือ 30 นาทีผ่านไปนะคะ เราก็เอาออกไป ล้างน้ำผ่าน เปิดน้ำในก๊อกผ่านอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้มั่นใจเนาะ หลังจากนั้นก็ นำมารับประทานได้ตามปกติค่ะ หลังจากที่เราแช่องุ่น ในน้ำเกลือนะคะ แช่เอาไว้30 นาที เราก็ เอาออกไปล้างน้ำ เปิดน้ำในก๊อกล้างน้ำก๊อกผ่านสักระยะหนึ่ง ก็ประมาณ3นาทีเลยนะคะ ถ้าพวงใหญ่เนาะอยู่ที่ปริมาณองุ่น หลังจากนั้นก็เราก็ได้องุ่น ที่ ลดสารพิษลงได้บ้าง ปลอดภัย กินได้แบบ มั่นใจ องุ่นไข่ปลาลูกเล็กๆนะคะ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆวิธีล้างองุ่น เพื่อลดสารพิษ ในน้ำเกลือ เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อรับชมคลิปดีๆต่อๆไปของ Lunee channel ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ